ครับ ตอนนี้เป็นการฝึกรดวันที่ 4นะครับ ที่ศูนย์ฝึกวานรนิวาสนะครับ สำหรับแก๊งพวกเราก็เป็นแก๊ง อากาศนักศึกษานะครับ ตอนนี้ก็หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็กำลังเดินซื้อของเดินล้อโรงเรียนนะครับ ก็ รอตอนไปฝึกทีเดียวเลยนะครับ อะไร
ถ้ากูยืมนี่100นะ
อะไรเนี่ยอ๋อ
ฟุตเทจฟุตเทจ
ซื้อขนมกัน ถ่ายแบบหนังสั้นถ่ายแบบหนังสั้น
อ่าฮะ ประมาณอย่างเดียว
คนแรกครับ ซื้ออะไรมาครับ
ซื้อขนมออโรราครับ กล้วยม้วน ถุงละ10 บาท จากโรงเรียนวานรครับทุกคน
นี่อะไรสอนกูไหนเพื่อนเนี่ย
อืม
โก้ครับ
นี่ถังขยะสีฟ้า
ครับตอนนี้เรากำลังเดินไปที่จุดรวมพลนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เรียกรวมนะครับแต่ว่า มันจะเป็นการ standby ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการฝึกรอดอเนี่ยต้องมีวินัยนะครับต้องตรงเวลาเป๊ะๆ
ไม่ครับเขากลัวเหนื่อยถ้ามันวิ่งไกล มันวิ่งไกล
คนในห้องน่ารักนะครับ
ผู้ชายน่ะเหรอ
ที่เดิมอีกแล้วเหรอ
นอนแล้ว
ครูครับตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับ
แล้วตอนนี้ เราทุกคนนะครับกำลัง ทำเป็น เขาเรียกว่ากำลังฟังเสียงนกหวีดตั้งใจฟังเสียงนกหวีดนะครับเพราะว่า เวลาเราฝึกรอดอเนี่ยถ้าได้ยินเสียงนกหวีดนี่คือ ทุกอย่างต้องพร้อมแล้วต้องเตรียมวิ่งนะถ้าได้ยินเสียงนกหวีดนะครับคือการเรียกรวมนะครับ อยากวิ่งแล้วก็ไปเลยนะอย่างนี้นะเราต้องพร้อมนะต้องพร้อม
ก็ให้ลืมมันไป อย่าจ โฟกัสที่โฟกัสคนนี้ครับ เขามีแฟนสองคน หันไปหาแฟนเขาสองคนนั้น สู้ครับสู้ครับ ชูเข้าไปครับนั่นเลยครับ
ขออนุญาตเขาแล้วก่อน ขออนุญาตเขาแล้ว
ตีเลยกูพูดจริง
ทั้งหมดตรงยกอก ครับ
กูด้วยกูฝึกมากูว่าเราตื่นไหม แบบ ก่อร่างสร้างตัว
ว้าว
เป่าแล้วเหรอ
โอ้
เอา
my god คนห้ามกูจะทิ้งไงดีเนี่ย
ทวมเหลี่ยม
สวมเหลี่ยมสวมเหลี่ยม
สัตว์กูก็ยังกินโบเบิร์ตเลย
แตก
ยักอยู่
อ่านไปอยู่แล้ว
อะไรอยู่
จังหวะชุลมุนครับ ก็ดูเอานะครับว่าเวลาเป่านกหวีดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ
เป็นแบบนี้นะครับ
ดูครับดู
วิ่งกันวิ่งเร็ว
โบครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
ตอนนี้กำลังต่อแถวรับปืนนะครับเพื่อไปฝึกในตอนบ่ายต่อไปนะครับ เมื่อยครับ อะไรเนี่ยยังได้อยู่อีก
เปียวไม่เห็น
ตอนนี้นะครับก็เป็นวิธีการ รับชุดของน้องปีหนึ่งครับ ก็จะแบ่งให้ แต่ละหมวดนะครับ แต่ละหมวดของปีหนึ่งนะฮะ
เวลาสะพานนี้เนี่ย
มาโดน
แถมสะพาน
ฝึกอะไรอย่างนี้ครับมาโดนเขาเรียกว่า ก่อนจะรับชุดเนี่ยมันต้องมีความยากลำบากนิดนึงนะฮะเขาจะได้รำลึกถึงความสำคัญในการได้ใส่ชุดนะครับพอเวลาใส่ชุดนสรแล้วเนี่ย เราต้อง smart นะครับเข้มแข็งมีวินัยนะครับ ต้องฝึกไปนะครับ อันนี้ครับ อันนี้คือกางเกงสีเขียวๆฟ้าๆนะครับ ก็เป็น โรงเรียนของเราเองนะครับ ผมอาการศึกษานะฮะ ตอนนี้กำลังโดนวิดพื้นหรือเปล่าครับ
ยูทูบเบอร์100 ล้านวิว ยูทูบเบอร์100 ล้านวิว
100 ล้านวิว
เฮ้ย น่าจะใช่ กูก็ไม่รู้ ไม่เห็น
เห็นหนังเต็มเต็ม
เหนื่อย
เหนื่อยอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
ร้อน
หนูลงมาข้างล่างอีนี่มันวิ่งอย่าดม
เอ้วิ่งแล้ว
ไอ้นาย
อะไรวะ เจอแล้ววะ ไปแล้ว ไปกินชมบักนี่กูกินแร่ท่าทางอยู่แบบนี้ แล้วก็ได้หมอพวกเรา มึงก็โห มึงก็โห กูสูบน้ำกัน
ตอนนี้เรากำลังอะไรครับ
ตอนนี้ กำลังพัก รอรวมกับบ้านครับ ตอนนี้ มอบชุดในปีหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็มาพักกินน้ำกันแล้วแล้วก็ ตอนนี้
ทุกกูเขานี่หาคำ
อันนี้ถ่ายอะไรครับเนี่ย
ถ่ายซื่อๆเนี่ยครับ
เอาให้ซื้อโอ้ยผมเห็นวงนำอยู่แล้ว
มา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหน
อยู่โรงเรียนอะไรครับก่อนแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ผมอยู่โรงเรียนทำตะกร้าครับ
เฮ้ยชื่ออะไรครับ
สัญชัยครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปังปอนครับผม
น้องเพื่อนปังปอนนะครับอยู่โรงเรียนทำตะกร้านะครับ
เจออากาศอำนวยก็อย่างนี้แหละครับ
เพื่อนกันครับ
สนิทกันสนิทกันไว้
ไม่ใช่นะ กินข้าวโอ้ยกินน้ำก่อน
<laughs> นี่ เรื่องผู้หญิงนี่ไม่พลาดจริง ๆ ครับ
เดี๋ยวมันโดนรถไง
อ๋อเดี๋ยวมันโดน
จะโดนรถ โอ้ไปไกลเลย
โอ้
มันจะโดนรถเราต้องแบบช่วยเขาเดี๋ยวโดนรถมาเราทำไงเสียหายโอ้
อ๋อ
นี่วันนี้เป็นวันที่4นะครับ แล้วก็เป็นการ ถ่ายคลิปวันแรกถ่าย vlog วันแรกนะครับ ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วก็ รอติดตาม พรุ่งนี้ว่าตั้งแต่เช้านะพรุ่งนี้จะเป็นไงครับเจอกันครับ